อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูอ้อยดำไต้หวัน แล้วก็อ้อยดำเวียดนามนะคะ ที่น้อยชำเอาไว้ในถุงถุงดำนะคะ ก็เป็นเวลาสองเดือนแล้วนะคะสำหรับหน่ออ้อยสวยๆนะคะ อันนี้ดำเวียดนามนะคะดำเวียดนามสิบกว่าถุงด้วยกันนะคะ มีเพื่อนในจังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะสั่งเอาไว้นะคะ น้อยก็ชำเอาไว้ให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ พร้อมที่คือคือรอดแล้วไม่ตายแล้วนะคะเนี่ยคือลงหลุมได้เลยนะคะ ตอนนี้แดดก็ ทอแสงออกมา ในช่วงสายๆนะคะ ก็วันนี้ได้รับแสงแดด ต้นไม้น้อยก็น่าจะ ดีใจกันมากๆเลย เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ้อย ที่ชำ จากท่อนพันธุ์นะคะ ที่อันนี้น้อยได้ท่อนพันธุ์ที่แก่นะคะ ต้นพันธุ์ที่แก่นิดนึงมาน่าจะ เอ่อ แปดเก้าเดือนแล้วแหละ ก็เลยงอกออกมาได้ไม่ครบทุกตานะคะ เสียไปหลายท่อนด้วยกันนะคะ ก็อยากจะ เอ่อแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาที่เราสั่งท่อนพันธุ์อ้อยที่มีราคาแพงนี้นะคะ เราต้องถามนะคะ ถามผู้ขายด้วยนะคะว่าอ้อยนี้อายุเท่าไหร่นะคะ ถ้า อายุเยอะเกิน เกินเจ็ดเดือนไปแล้วนะคะ อัตราการงอกก็จะ ก็จะน้อยมากๆนะคะเพื่อนๆนะน้อยมากๆ อันนี้น้อยปลูกหลายท่อนก็ได้แค่นี้นะคะ รอดแค่นี้ อันนี้ก็คือ เอ่อมีผู้ใหญ่ใจดีให้มาด้วยนะคะเนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะที่สั่งซื้อมาเท่านั้นนะคะ ก็ได้ไม่กี่หน่อนะคะ ที่สั่งซื้อมาเนาะก็ไม่งอกนะคะ ถ้าเราอยากได้ เอ่อ อ้อยที่งอกดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องดูอ้อยที่อายุประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ที่เขาจะกำลังแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโต แล้วก็งอกได้สมบูรณ์แข็งแรง ดีนะคะ อ่ะแต่ก็ได้มาเป็นบาง ได้มาเป็นบางท่อนบางหน่อนะคะ นี่นะคะ อ้อยดำเวียดนามนะคะ ปลูกในประเทศไทย ได้ทุกภูมิภาคนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ขอให้เป็น ท่อนพันธุ์ที่ อายุไม่ไม่เยอะนะคะ ก็จะสามารถปลูกปลูกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นข้อควรระวังในการ ในการปลูกก็คือน้ำนะคะ น้ำถ้าเยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะเน่า นะคะ จะเน่า งอกออกมาแล้วก็จะเน่าแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้รอดทุกต้นนะคะ ที่งอกขึ้นมานะอ่าถ้าน้ำชื้นเกินไปนะคะ ก็จะเน่า อย่างนี้นะคะ หรือ น้ำแห้งเกินไป น้ำแห้งเกินไปก็จะไหม้ ลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกันนะคะ คือยอดก็จะไหม้ไหม้จากยอดลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ที่น้อยปลูกเอาไว้ ชำเอาไว้แบบนี้แล้วก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือโตเต็มโตแล้วก็สามารถนำไปลงหลุมได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งลำหนึ่งต้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าลงหลุมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตแล้วก็เป็นอีกหนึ่งลำแบบนี้นะคะ อ้อยดำเวียดนามมีราคาแพงนะคะ มีราคาสูง ลำหนึ่งน้อยซื้อมาประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ แปดร้อย บาทที่เขาขายให้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นท่อนพันธุ์ก็คือ เอ่อ ก็หลายบาทนะคะ ท่อนหนึ่งก็หลายสิบบาทด้วยกันเนาะ ทีนี้ก็อันนี้น้อยนำมาชำ ชำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้เพื่อนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เขาสั่งไว้ เอ่อ สิบ สิบหน่อ สิบต้นด้วยกัน น้อยก็ใส่ถุงดำนะคะ พร้อม ที่จะให้เพื่อนนำไปลงหลุมได้เลยนะคะ ให้เขาเตรียม เตรียมขุดหลุมนะคะ ปรุงดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนในจังหวัดภูเก็ตนี่เองที่ เอ่อ เขา เอ่อ จะลาออกจากงานนะคะ แล้วก็มาปลูก เกษตรผสมผสาน ก็จะเน้นหลักเป็นพวกอ้อย อ้อยคั้นน้ำ แล้วก็อ้อยควั่นนะคะ อ้อยควั่นที่มีราคา มี เอ่อ ท่อนพันธุ์ที่มีราคาหน่อย เขาจะได้นำไปขยาย แล้วก็นำไปจำหน่ายต่อไปเป็นอาชีพนะคะ เขาก็ปลูกผักสลัด นะคะ ปลูกผัก เอ่อ ปลูกผัก เอ่อ ปลูกผักสลัด แล้วก็คั้นน้ำอ้อยไปขายที่ทำงานนะคะ เป็นการชิมรางนะคะ นะ แล้วก็ผลตอบรับดีมาก เขาก็เลยจะออกจากงานนะ มา มาทำอาชีพเกษตรโดยตรงเลยนะคะ ทีนี้อ้อยดำไต้หวันก็จะอยู่ทางฝั่งโน้นนะคะ ตรงล้อรถยนต์ตรงกลางล้อรถยนต์นะคะ ก็เป็นอีกสิบหน่อนะคะ ที่ เอ่อ เขาได้สั่งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมารับในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุด ก็จะ นำไปปลูกนะคะ ตรงนี้หนึ่งลำก็ ถ้า เรานำท่อนพันธุ์มาปลูกนะคะ หนึ่งลำ ก็ จะงอก ถ้างอกทุกข้อตานะคะเพื่อนๆ อ้อยดำเวียดนาม อ้อยดำไต้หวันเนี่ย ถ้าเขางอกทุกข้อตา เหมือนเขาก็จะ ยุบลงอีกหนึ่งข้อตานะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราปลูกสองข้อตาใช่ไหมคะ จะรอดหนึ่งข้อตาเท่านั้นนะคะ เนื่องจากเขาต้องการสารอาหาร ต้องการน้ำตาลเข้าไป เลี้ยงที่ลำต้นเยอะมากนะคะ จะรอดหนึ่ง หนึ่งข้อตาเท่านั้นนะคะ แต่ แต่หนึ่งข้อตาเนี่ย เวลาเขางอกออกมานะคะ เขาก็จะแตกออกมาเป็นอีกหลาย เป็นอีกหลายหน่อด้วยกันนะคะ เป็นอีกหลายต้น อ่ะ ดูต้นเล็ก ดูต้นนี้นะคะอันนี้ต้นเล็กเนี่ย งอกหนึ่งข้อตาแล้วเขาก็จะแตกออกมาอีกเห็นไหมคะจะแตกออกมาอีกอีกหนึ่งต้นให้เรานะคะดำเวียดนามเนี่ยจะแตกข้อตาดีมากเลยนะคะนะคะ นี่นะคะเดี๋ยว อาจจะแตกได้เป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าความ สมบูรณ์ของ ของตานะคะ แล้วก็พอเขาแตกออกมานี่นะคะพอโตได้สักพักเราก็จะลอกกาบออกแล้วก็กลบดินเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาอีกค่ะนะคะแตกกอง่ายนะคะข้อดีของเขาก็คือแตกกอง่ายแล้วก็ขยายได้เร็วนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้แดดแรงแล้วนะคะก็พามาดูอ้อย ดำเวียดนามนะคะ นี่ค่ะที่ชำเอาไว้ในถุงนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้น้อยเสมอมานะคะ น้องจะชอบแดดในช่วงเช้ามากๆเลยนะคะแบบนี้นะคะสำหรับเอ่อ อ้อยที่ ยังเล็กอยู่แบบนี้นะคะ จะชอบแดดแบบนี้แต่ถ้าแดดแรงในช่วงบ่ายๆแล้วก็เหี่ยวเหมือนกันนะคะเหี่ยวเหมือนกันนะต้องรอให้เขาแข็งแรง ก่อนแล้วจึงนำไปใส่หลุมนะคะ สำหรับการชำในช่วงแรกๆเนาะแต่ถ้าเขาโต โตใส่หลุมแข็งแรงแล้วเนี่ยแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแดดทั้งวันเขาจะชอบนะคะแล้วก็ถึงน้ำถึงแดดนะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นะคะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ